สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะคะ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะคลิปที่แล้วเราได้พ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พ่นสีไป4ชิ้นเนาะ จากพ่นเสร็จเราก็มารับชมช่าง ทำการผสมแลกเกอร์กันนะคะ
อันนี้มันจะหมดอยู่แล้วนะก็เลยเจาะใช้ให้มันหมดไปเลยนะครับผม
ใช้คุ้มค่ามากค่ะ
ต้องเจาะครับของมันแพงนะ
<laughs> อันนี้ช่าง ใช้ประมาณกี่ขีดคะเนี่ย
3 ขีดก็ได้พอ
3 ขีดเนาะ โอเคค่ะ
3 ขีดนะ2 เที่ยว3
ค่ะ
ขีด อาจจะ ถ้า4 ขีด 4 ขีดก็เหลือ
ค่ะ
นะครับ3 ขีด
ค่ะ
ขีดเอา ฮะ อันนี้ถ้าเป็นถ้วยตวงมันจะง่ายไงเห็นไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นหน้า2 1เราก็จะใส่แบบนี้1 ขีด2 ขีด3 ขีดนะครับผม ก็ใส่ hard
เขาก็จะมีขีดให้เราเนาะ
ก็เลข 1ใช่มันง่าย แต่ต้องดูให้ดี
ค่ะ
เนื้อก็ 10% นะครับ คนให้เข้ากัน ถ้าไม่ใช้ถ้วยตวงก็ต้องใช้เป็นกระป๋องที่ก้นเสมอนะแล้วก็ใช้ไม้วัดเอาเหมือนอย่างที่จังเบอร์เคย
ค่ะ
ผสม ให้ดูนะครับ ก็มีหลายๆท่านทักมาถามนะครับผสมอะไรยังไงถ้าไม่มีไม้วัดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีถ้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำเป็น2อย่าง ผสมแลกเกอร์กัน เทใส่กา ก็ต้องกรองแบบนี้ทุกครั้งนะ กันฝุ่นนะครับผม เราเคลือบแลกเกอร์กันได้ครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะเคลือบเนาะ เราก็เช็ดผ้าเหนียวก่อนนะคะเผื่อว่ามันมีเศษละอองฝุ่นหรือ เศษ พวกเศษฝุ่นละอองอะค่ะ เนาะพวกเกสรดอกไม้หรืออะไรต่างๆเนาะฝุ่นรอบๆไปเกาะแล้วก็ก่อนที่เราจะเคลือบเราก็จะต้องเช็ดผ้าเหนียวก่อนทุกครั้งนะคะ เรามารับชมช่าง เคลือบแลกเกอร์กันนะคะ อันนี้จะเป็นเที่ยวแรกเนาะ นี่เราก็ จะเคลือบทั้งข้างนอกและข้างในเนาะทั้งสองฝั่งเลยนะคะเดี๋ยวไปจะให้ชมค่ะ โอเคค่ะ เคลือบเที่ยวแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะทิ้งช่วงไว้เนาะประมาณสัก 3-5 นาทีนะคะ แล้วก็เราถึงจะมาเคลือบเที่ยวที่2กันนะคะ
ก็มารับชมช่างเพิกเคลือบแลกเกอร์เที่ยวที่สองกันนะ
ค่ะ
เที่ยวที่สองนี่จะเคลือบจากข้างในออกข้างนอกนะครับ
ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยไปครับผมในการพ่นอะไหล่โตโยต้าไมตี้เอ็กซ์นะอันนี้เสร็จหมดทุกชิ้นแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะ
ค่ะ อันนี้คือเราพ่นเสร็จทุกชิ้นแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่นี่ละตอน
พรุ่งนี้ก็จะทำการประกอบฝาท้ายนะ
ค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ใกล้ๆนิดนึงค่ะ
ขัดเงานะครับผม
ก็จะไม่ค่อยได้ยินเนาะอ๋อใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ถึงจะประกอบอะไหล่นะแล้วก็ไล่ขัดเงา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
โอเคครับผมก็ฝาก อู่เล็กๆในป่าสักอู่สีเสือเพิกการช่างด้วยนะครับนะ
ก็ฝากอู่เล็กๆในป่าสักอู่สีเสือเพิกการช่างนะคลองแสนขันอุตรดิตถ์ด้วยนะครับผมนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะช้านิดนึงเพราะทำกับสาวแอนสองคนทำกับแม่บ้านนะแต่ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดขั้นตอน
ใช่ค่ะ
จะเป็นด้านนอกด้านในเนี่ยก็เครื่องที่สวยใหม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับผม
ค่ะตอนนี้คือเราพ่นหมดทุกชิ้นแล้วเนาะ
ทุกชิ้นแล้วครับผมนะ
ค่ะ รอประกอบเนาะ
ให้สาวแอนถ่ายด้วยนะครับชมกันนิดนึง
ค่ะโอเคค่ะ
นะด้านในด้านนอกนะ
ค่ะ
โอเคครับผม
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ